สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องหวยไทย LOTTO อยู่ในขณะนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นสูตรสิบล่างสามตัวนะครับ เดินมาทั้งหมดสิบสองงวดนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ดูไว้เปรียบเทียบกับสูตรอื่นๆของอาจารย์ท่านเองก็ได้นะครับ ว่ามีเลขที่ชนกันไหมนะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับสูตรยิ่งน้อยชุดก็มีความเสี่ยงนะครับ เวลานำไปใช้ก็โปรดใช้วิจารณญาณของท่านนะครับในการตัดสินใจนะครับ สูตรนี้นะครับจะเริ่มเข้าตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นสูตรสิบล่างสามตัวนะครับ สูตรคำนวณได้หนึ่งเจ็ดแปดนะครับ สองตัวล่างออกหนึ่งสี่นะครับ เข้าที่เลขหนึ่งนะครับ งวดต่อมานะครับ วันที่สิบหกสิงหานะครับสูตรได้เจ็ดสามสี่นะครับออกสี่สอง งวดต่อมานะครับได้หนึ่งเจ็ดแปดนะครับออกแปดสาม งวดต่อมานะครับเจ็ดสามสี่ออกเจ็ดห้านะครับ งวดต่อมาห้าหนึ่งสองออกห้าศูนย์นะครับ งวดต่อมานะครับห้าหนึ่งสองออกหนึ่งห้า งวดต่อมานะครับศูนย์หกเจ็ดออกเจ็ดศูนย์ งวดต่อมาหกสองสามออกหกสี่นะครับ งวดต่อมาศูนย์หกเจ็ดออกศูนย์แปด งวดต่อมานะครับสี่ศูนย์หนึ่งออกหนึ่งสี่ งวดต่อมานะครับแปดสี่ห้าออกห้าแปดนะครับ งวดต่อมาเจ็ดสามสี่ออกสี่เจ็ดนะครับ ก็เดินมาทั้งหมดสิบสองงวดนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ จะมีเข้าหลักหน่วย ตั้งแต่งวด นี้นะครับ มาครบสองตัวตั้งแต่งวดนี้นะครับ นี่ครับหนึ่งห้านะครับ ศูนย์เจ็ดนะครับ แต่งวดนี้ไม่มานะครับ วันนี้ก็ศูนย์แปด ไม่มา แต่ถ้าบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มนะครับก็จะเดินครบสิบหน่วย หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดงวดติดนะครับ สี่หนึ่งนะครับแล้วก็แปดห้าห้าแปด นี่นะครับ เจ็ดสามสี่ ออกสี่เจ็ดนะครับ ทีนี้เรามาดูกัน ในงวดที่จะถึงนี้นะครับ วิธีการคำนวณนะครับเราจะใช้ผลรางวัลที่หนึ่งนะครับในตำแหน่งหลักแสนนะครับหนึ่งครั้งนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักสิบหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับบวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้ง และบวกด้วยหลัก ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับและบวกด้วยหลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับจะนำเฉพาะหลักหน่วยนะครับมาเป็นเลขเด่นตัวที่หนึ่งนะครับ และบวกเพิ่มหกแต้มนะครับเป็นเด่นตัวที่สองบวกเพิ่มหนึ่งแต้มเป็นเด่นตัวที่สาม เก้าบวกเก้าเป็นแปดนะครับ แปดบวกเจ็ดเป็นห้า ห้าบวกแปดเป็นสาม สามบวกแปดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นแปดนะครับ เด่นตัวที่หนึ่งนะครับคือเลขแปด บวกเพิ่มหกแต้มนะครับ เป็นสี่นะครับ บวกหนึ่งแต้มเป็นห้า เราก็ได้เลขเด่นในหลักสิบล่างสามตัวนะครับคือแปด สี่ ห้านะครับ เราก็ลองจับทั้งสี่ตัวมา วินกันนะครับเพราะว่าเข้าสองตัวล่างมาหลายงวดนะครับ ก็จะเป็น แปด สี่นะครับ แปด ห้า แล้วก็สี่ ห้านะครับ ขออภัยนะครับเขียนผิดนะครับต้องไม่ขีดนะครับ นี่ครับสี่ห้านะครับขออภัยด้วยนะครับ จับบินครับแปดสี่แปดห้าแล้วก็สี่ห้านะครับ ลองดูนะครับสองตัวล่างนะครับ เผื่อมาครบนะครับ วันนี้ไปดูสูตรดับสิบล่างนะครับ ชนกันที่มันมีติดดับที่เลขสี่ด้วยนะครับ ก็แล้วแต่คนจะชอบนะครับเด่นชนดับก็อาจจะมาก็ได้นะครับ ก็เก็บไว้พิจารณากันนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ สิบล่างสามตัวนะครับแปดสี่ห้านะครับ ตัวไหนจะมานะครับหรือจะไม่มาเลยทั้งหมดนะครับก็ต้องมารอลุ้นพร้อมกันนะครับ ในงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ทุกคลิปเป็นเพียงแนวทางนะครับให้เพื่อนๆได้นำไปตัดสินใจวิเคราะห์ กับสูตรอื่นๆอีกหลายๆสูตรนะครับ งวดสิบเจ็ดกพนะครับ หนึ่งกพนะครับขออภัยนะครับหนึ่งกพ หกหก ครับ ขอขอจบข้อมูลเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเลขสิบล่างสามตัวนะครับประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรที่มีความเสี่ยงสูงนะครับยิ่งน้อยตัวก็ยิ่งมีความเสี่ยงนะครับ ครับขอขอจบข้อมูลไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ